การเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด-19 สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จัดการเรียนรู้ในรูปแบบ 4 ออน เป็นรูปแบบผสมผสาน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์มีรูปแบบการสอนที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เนื้อหาในแต่ละวิชาเข้าใจง่าย นักเรียนสามารถเรียนรู้ และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยตนเอง การสอนออนไลน์ในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีรูปแบบการสอนดังนี้ สอนในรูปแบบของคลิปวิดีโอ Weather and seasons in the Western countries. Summer. The weather is hot and sunny. Autumn. The weather is cold and windy. PowerPoint ใบความรู้ ใบงาน และการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ อาจเกิดปัญหาในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต ขาดเทคโนโลยีที่จะใช้ในการสื่อสาร ครูผู้สอนจึงต้องคิดหารูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน และมีความสุขในการเรียน